สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเครนนะครับเป็นรถเครนขนาด 10 ตันนะครับมานำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเครนของยี่ห้อ TADANO นะครับเป็นรุ่น TR100M1 นะครับตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ลูกค้าเนี่ยใช้กันเยอะมากๆนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับ6ล้อ10ล้อบ้านเราเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ของฮีโน่นะฮะแน่นอนพวกอารมณ์อะไรกองเกิงเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาถูกแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันนั้นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะวนมาเปิดในส่วนของเครื่องยนต์ให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาปิดท้ายกันในส่วนของหัวเก๋งนะครับเริ่มจากสเปคขากันก่อนเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยสเปคของเขาเนี่ยจะเป็นรถเครนที่เป็นสเปคขาไขว้นะครับหรือว่าขา X นั่นเองนะฮะซึ่งเจ้ารถเครนแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้าที่ใช้งานในพื้นที่ที่เป็นเนินนะฮะเป็นเนินชันขึ้นเขาอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะสามารถกางปรับระดับได้ดีมากๆนะครับนี่นะฮะเหมาะกับลูกค้าที่เป็นเนินนะครับแบบนี้นะครับรถเครน10 ตันนะฮะตะขอก็จะเป็นตะขอ10 ตันเต็มแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะสวยนะครับ boom arm เนี่ยไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับคันนี้นะครับ นี่นะสวยนะครับ เพิ่งมาใหม่สดร้อนๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถเครน TR100 ที่มาสภาพค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับสังเกตนะเนี่ยนะครับเนื้อตัวของเขาเนี่ยเรียบเนียนมากๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะ ไม่มีรอยผุเลยนะครับมีแค่แบบว่ารอยสนิมจากสีเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะฮะนี่นะครับเนื้อตัวเนี่ยเนียนสวยมากนะครับยางเยิงนี่ก็ถือว่ามาสภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูคัสซีกันหน่อยนะครับ เนี่ยนะ คาซีเนี่ยสวยนะครับเนี่ยนะสวยมากนะครับตรงนี้เนี่ยไม่มีรอยผุเลยนะครับ สวยนะครับ นี่นะ รอบตัวสวยมากนะครับแล้วก็ตามสายรถเครนของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัว control นะฮะในการคุมกางขานะครับคุมการกางขาด้านข้างของตัวรถแบบนี้มาให้นะครับเนี่ยนะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยนะครับเวลาเราใช้งานในหน้างานจริงๆนะฮะการกางขาโดยที่เรานั่งอยู่บนหัวเก๋งเนี่ยบางทีมันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะฮะเราก็สามารถออกมาข้างๆตัวรถแล้วก็สามารถคุมการกางขาตรงนี้ได้เลยนะฮะหน้างานเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ญี่ปุ่นเขาแถมติดมาให้นะครับเนี่ยนะก็ดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะฮะยางด้านหลังสวยนะครับ เนี่ยนะฮะเนื้อตัวสวยมากนะครับ สวยนะครับคันนี้นะครับด้านหลังก็จะตีตา TADANO แบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะโอ้โหเนื้อตัวเนียนมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ สวยนะครับด้านหลังหัวเก๋งสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับยางอีกฝั่งนึงเนี่ยก็สวยเช่นกันนะครับนี่นะเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ นี่นะ ด้านหลังสวยนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังบูมกันนิดนึงนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย เรียบเนียนเลยนะครับไม่มีรอยผุเลยนะครับสวยจริงนะครับคันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูชุดสลิงกันนิดนึงนะครับ นี่นะ สลิงก็มาสวยเช่นกันนะครับไม่ฟูนะสลิงสวยไม่ฟูนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะเชือกสวยนะครับ ไม่ได้มีการฟูของตัวสลิงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดเครื่องยนต์ดูกันนิดนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับแป๊บนึงนะ นะอึ๊บ เป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับแล้วก็ตามที่ได้แจ้งไปนะฮะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์เหมือนกับ6ล้อ10ล้อบ้านเรานะครับเนี่ยนะฮะตีตาฮีโน่แบบนี้เลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับหน้าเครื่องของเขาจะเป็นตัว Hino W04D นะครับตัวนี้นะครับแน่นอนพวกกองเกิงอะไรเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับ นะครับเครื่องมาแบบโอ้โห เนียบสวยมากๆเลยนะครับเหมาะสมกับตัวรถภายนอกเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยก็ทำแน่นๆเลยก็เงียบดีปกติหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์สวยนะฮะสภาพภายนอกสวยหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะแผงกงกันความร้อนเนี่ยโอ้โหยังอยู่ครบหมดเลยนะครับสวยมากนะฮะโอเคอันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวผมเดินอ้อมไปดูในส่วนของที่นั่งคนขับกันต่อนะครับ นะฮะ นะครับ ประตูของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เน้นการใช้งานในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แคบเช่นกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะเน้นความคล่องตัวนะครับผมเนี่ยนะเวลาเปิดเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งเปิดเหมือนประตูรถยนต์นะฮะคอยระวงระแวงไม่ต้องนะครับสไลด์แบบนี้ได้เลยนะฮะคล่องตัวนะครับ นี่ครับ นี่นะในส่วนของหน้าตานะฮะที่หน้าคนขับเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม เนี่ย นะครับด้านลงด้านหลังหน้าตาประมาณนี้นะครับคอนโซลแอร์มีมาครบนะครับอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกติหมดนะครับนี่นะ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในหน้าจอกล้องเราเนี่ยจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะครับแต่ว่าในตัวที่เขาแสดงผลเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ปกติหมดนะครับหน้าจอแสดงผลได้ชัดเจนนะปกติหมดเลยนะครับแล้วก็ระบบ safety ของเขาเนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปกตินะครับอันนี้ผมไม่ได้เอาสลิงลงนะครับเขาเลยร้องเตือนนะฮะ <laughs> เนี่ยนะครับก็ระบบ safety ใช้งานได้ครบปกติหมดนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยที่ร้านนะครับได้ทำการ test ระบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ระบบของเขาเนี่ยก็พร้อมใช้งานหมดเลยนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองดูนะฮะคลิปการทำงานแบบละเอียดของเขานะครับลองแบบเต็มสูบนะฮะยืดบูมกางขา เลี้ยวล้ออะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถทักไลน์ผมมาได้เลยนะฮะหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะรายละเอียดรอบคันเลยนะครับรูปรอบตัวนะฮะรูปเครื่องยนต์รูปภายในหัวเก๋งนะครับแบบรายละเอียดพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาเนี่ยส่งให้กับลูกค้าได้ชมกันรายละเอียดทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะนี่นะคันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะระบบของเขาเนี่ยก็ครบพร้อมใช้งานเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะฮะกับเจ้าตัวรถเครน 10 ตันนะครับ TADANO TR100 M1 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ